สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้วันที่ยี่สิบนะคะวันนี้คุณแม่สาวดำก็มาซื้อผล,ลไม้ค่ะไปอะของอจัดเป็นเป็นของข้าวของที่จัดให้กับหมอลำผีฟ้านะคะก็จะมีผล,ลไม้ค่ะมีผล,ลไม้มีน้ำมีหมากมีพลูมีผ้าขาวมีผ้าถุงใหม่นะคะผ้าถุง เราต้องไปซื้อในร้านอ่ะนะคะก็อของคือต้องใช้ของใหม่หมดนะคะเอ่อจะต้องไปจัดกับหมอลำก็มีหลายคนค่ะมีหมอลำทั้งคนคือทั้งหมดเจ็ดคน,นะคะ่ะท่านผู้ชมเจ็ดคนนะคะค่ะแล้วทีนี้อ่าท่านก็จะลำตั้งแต่ท่านจะลำตั้งแต่สามโมงเช้าไปถึงห้าโมงค่ะคือลำ อ่อนวอนลำขอเนี่ยล่ะค่ะนะคะก็ไปถึงห้าห้าโมงเช้านะคะเสร็จแล้วท่านก็จะพักทานข้าวทานน้าค่ะแล้วก็ท่านก็จะลำอีกครั้งนึงก็จะตอนบ่าย3ามโมงไปถึง5้าโมงเย็นนะคะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าท่านขอนั้นขอยาพ่อปู่นั้นได้ไหมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครอยากให้มันเกิด แต่ความทุกข์ใจแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับใครก็จะไม่รู้นะคะค่ะส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ไม่มีใครอยากให้เป็นไม่มีใครที่จะมาอ,อ,อยากเจอเรื่องความทุกข์ใจนะคะโดยเฉพาะ f อของสาวดำที่ติดตามสาวดำมาตลอดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสาวดําพูดให้แฟนคลับได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคะ่ะแต่ความคิดเห็นก็แตกต่างกันไปคุณแม่ก็ไม่เคยโกรธเกรียดแค้นใครนะคะชีวิตคุณแม่มีแต่อหัวสิกกรรมนะคะซึ่งพระอาจารย์ท่านก็เหมือนกันท่านก็ไม่เคยถือโทษโกรธใครท่านก็ไม่เคยเอ่ยเอ่ยอ,อ,อ,อะไรใครทั้งนั้นนะคะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวดำพูดไปนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลน,นะคะแต่สาวดำเชื่อก็เป็นเรื่องของสาวดำเอฟซท่านไหนจะเชื่อก็เป็นเรื่องของทุกๆท,ท่านไม่มีใครบังคับจิตใจกันได้นะคะแต่ที่สาวดำทำทั้งหมดทั้งมวลนั้นเพื่อความสบายใจค่ะเพราะว่าพระน้องนะคะท่านก็ได้มาอยู่ที่สวนธรรมนะคะ และสาวดำก็ไม่ได้พาดพิงถึงถึงใครทั้งสิ้นทั้งสิ้นแต่ที่พูดไปก็พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจและความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะวัดธรรมนาคาก็เป็นวัดที่สาวดำและเอซีทุกคนช่วยกันสร้างจนแล้วเสร็จนะคะแล้วก็มอบให้พระหลานท่านเป็นเจ้าอาวาสท่านก็อยู่ที่นั่นนะครับท่านก็ อยู่ดูแลวัดวาอารามของท่านอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านนะคะซึ่งสาวดำก็ไม่ได้เคยไปหาท่านนะคะส่วนท่านจะได้โทรมาคุยกับพระน้องหรือเปล่านั้นก็เป็นบางครั้งตั้งแต่นู้นค่ะตั้งแต่ยังไม่เกิด COVID โควิดนูนนะคะหลังจะเกิดโควิดแล้ว กไ็ไม่ได้ติดต่อกันเพราะติดต่อกันก็ไปหากันไม่ได้นะคะก็เลยไม่ได้ติดต่อกันคะ่ะและก็ไม่ได้พลาดพิงอะไรดีหรือไม่ดีสาวดำก็ไม่เคยพูดเพราะไม่มีอะไรจะพูดนะคะวัดสร้างเสร็จแล้วกุศลผลบุญก็เป็นของพวกเราทุกคนที่ช่วยกันสร้างเนาะ จะช่วยกันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำก็พูดไปตามความเป็นจริงค่ะแล้วก็ฝากบอกเอฟซของคุณแม่สาวดำทุกคนนะลูกฝากบอกว่าคุณแม่สาวดำรักทุกคนเข้าใจลูกทุกคนใครจะพูดอะไรว่าอะไรคอมเมนต์อะไรก็อย่าได้ถือสาหาความกันนะลูกอ,อย่าถือสาหาความกันนะลูก มันจะเป็นบาปติดตัวไปทุกคนนะลูกเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในภพนี้ขอให้สร้างแต่คุณงามความดีไม่มีใครรู้เท่าจิตใจของเราว่าจิตใจของเรานั้นบริสุทธิ์ผุดพองไหมขอบคุณทุกๆก,กำลังใจขอบคุณคุณแม่ที่อยู่นครพนมขอบคุณคุณแม่สมุทรปราการที่แนะนำลูกมีแต่สิ่งดีๆค่ะ,ะท่านก็ได้แนะนำบอก ให้ทําอะไรยังไงบ้างแล้วก็คุณแม่ที่อยู่ที่อยู่นครพนมลูกฝากกราบขอบพระคุณท่านซึ่งท่านได้คุยกับสาวดําเมื่อเช้านี้ซึ่งลูกของท่านที่เป็นเอฟซี FC ของคุณแม่สาวดํานี่แหละรู้ว่าคุณแม่ท่านเคยช่วยเหลือในสิ่งแบบนี้ก็เลยโทรไปบอกแม่แม่ของลูกที่เป็นเอฟซของสาวดําเนี่ยนะคะ คือลูกที่อยู่ในลายของคุณแม่เนี่ยแหละมีบ้านอยู่ที่นครพนมแต่ตัวลูกเนี่ยมาทํางานอยู่ที่จังหวัดอะไรแล้วคุณแม่จําไม่ได้แล้วนะคะซึ่งลูกสาวก็โทรมาบอกคุณแม่ให้โทรไปหาแม่ที่อยู่นครพนมคุณแม่โทรไปแล้วนะลูกแล้วแม่ก็บอกว่าให้คุณแม่แต่งคันห้าขึ้นมาแต่งคันห้าจุดธูปเก้าดอกและเทียนหนึ่งเล่ม แล้วก็หุนหุนของหุนผู้ชายหุนก็คือหุนพระอาจารย์นั่นแหละคะ่ะเขียนก็แล้วก็เขียน,ยนชื่อเขียนทุกอย่างเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ได้ไปทำไป,ไปจุดทูปก้าวดอกปกักลงนะคะบอกขอไปขอยาพ่อปู่ตรงที่พระอาจารย์ท่านไปจุดทูป ได้ให้สัจจะวาจากับญาพ่อปู่ไว้นั่นแหละค่ะที่ทั้งหมดทั้งมวลนี่พระอาจารย์ท่านเป็นคนไปทําเองทุกสิ่ง,ท,งทุกอย่างสาวดําก็ถามด้วยความชัดเจนวันนี้พระอาจารย์ท่านก็จะพูดให้ญาติโยมลูกศิษย์ทุกคนได้ฟังคาว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นท่านยืนยันว่าเป็นความจริงที่ท่านฝันที่ท่านขอนะคะไม่ใช่สาวดํา สาวดำเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรคับมารู้เอาอีตอนที่นั่นแหละค่ะได้เล่าไปหมดแล้วนะคะขอให้ทุกคนเข้าใจซึ่งพระอาจารย์ท่านก็จะพูดยืนยันกับลูกศิษย์ลูกหาค่ะว่าท่านพูดอะไรไปบ้างและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นท่านก็ไม่รู้ว่าจะอาอาญาพ่อปู่จะจะมาให้นั้นเป็นความจริงนะคะซึ่ง,ซ,งซึ่งจุดตู้ขอวันที่14ท่านก็มาให้ของกลางคืนวันที่14เลยซึ่ง พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทราบนะคะว่าจะเป็นความจริงและเป็นความจริงเด็ดขาดขนาดนั้นท่านก็เลยยังไม่กล้าบอกแฟนคลับแต่วันนี้ล่ะค่ะที่จะบอกเอซีทุกคนบอกแฟนคลับทุกคนแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ยืนยันนะลูกว่าหวยจะออกจริงไหมพราะคุณแม่ก็ไม่ทราบ <c oughs> และพระอาจารย์ท่านก็ไม่ทราบว่าจะออกไหม แต่ถ้าออกถ้าถูกท่านก็จะมาเอาชีวิตของพระอาจารย์วันที่สองเวลาสองทุ่มท่านพูดอย่างนี้นะคะและท่านก็พูดสาวด้ำพูดไปนี่คงไม่มีผิดอะไรนะคะเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะความเชื่อส่วนบุคคลที่มันมีเรื่องราวมาสำหรับ f อฟซีเก่าเเซฟ เอของคุณแม่ตั้งแต่เปิดช่องนะ่ะก็คงจะรู้เรื่องราวของปู่องค์อาจย่าดอกไม้กับตะเกียงใช่ไหมคะกับน้องหนำเตยใช่ไหมคะแต่วินาทีนี้คือพระน้องพระอาจารย์หรือพ่อปู่สามปดท่านอยู่ที่ตรงนี้แ่ละคะ่ะที่สวนธรรมที่ตรงที่พ่อปู่องอาจย่าดอกไม้ที่น้องหนาเตยอยู่ที่ตะเกียงอยู่นี่ลหะคะ่ะมันเป็นเรื่องราวมาที่คุณแม่สาวดํา พูดให้ลูกๆทุกคนฟังมาตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่ตาเกี้ยงยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะและท่านก็ได้มาบอกว่าตาเกี้ยงเนี่ยท่านก็เป็นคนมาเอาไปเหมือนกันเพราะว่าตาเกี้ยงนี้หมดอายุไขแล้วก็ได้ได้ตาเกี้ยงก็เป็นทหารของท่านซึ่งเป็นทหารที่ขี่ม้าดูแลเป็นสมุนของท่านว่าง,งั้นเถอะ เป็นสมุนของญาพ่อปู่น่ะนะคะซึ่งท่านก็พูดแบบนี้แล้วพระแล้วพ่อปู่สามแปดแปดซึ่งท่านไม่ใช่คนแถวนี้นะคะและท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยนะคะและท่านจะพูดถูกได้ยังไงนี่คือส่วนหนึ่งที่ทําให้สาวดําเชื่อหมดใจเพราะว่าตาเกี้ยงก็นั่งนั่งแล้วก็นั่งดูลูกๆเขาร้องราทาเพลงกันแล้วตาเกี้ยงก็นั่งคอพับลงโดยที่นั่งพิง พิงเสาคอพับลงแล้วก็มีน้ำใสๆไหลออกจมูกแล้วตาเกียงก็สิ้นใจนั่นแหละคะ่ะออกจากโรงพยาบาลมาได้เดือนได้สองเดือนกว่าที่ตาเกียงสิ้นใจเนี่ยนะคะมันมีเรื่องราวมาแล้วท่านยาพ่อปู่ที่มาบอกว่าที่จะมาเอาพ่อปู่สามแปดแปดไปเวลาสองทุ่มตอนเวลาเวลาวันที่สองเวลาสองทุ่ม ซึ่งที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังแต่วันนี้ท่านจะได้ยินจากเสียงพระอาจารย์ท่านพูดเองนะคะมันก็ไม่ได้เสียหายคือท่านขึ้นท่านเล่าตามที่ท่านนิมิตก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเสียเสียหายอะไรสาวด้าก็บอกแฟนคลับตามนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่มีใครทราบได้แต่ในฐานะที่คุณแม่กับลูกๆทุกคนติดตามเรื่องกลาวกับของคุณแม่มาตลอด คุณแม่กำลังจะเล่าให้ทุกๆคนฟังว่ามันมีเรื่องมีราวมาตั้งแต่ก่อนมันแล้วแต่ว่าพ่อปู่สามแซึ่งท่านไม่ใช่คนจังหวัดนี้นะคะและท่านก็เพิ่งมาอยู่ที่สวนธรรมสาวดํานี่นะคะแล้วท่านท่านจะไปรู้เรื่องของของตะเกียงได้ยังไงใช่ไหมคะแล้วก็พระอาจารย์ตักสาวดํารู้ค่ะเพราะสมัยก่อนสาวดําก็เคยไปทาไปทําข่าว ไปทำข่าวที่พระอาจารย์ตักได้รันวาจาว่าจะเอาต้นตะเคียนหญ้าตะเคียนขึ้นจากตรงนั้นถึง9-9ต้นใช่ไหมคะแต่ตอนที่ท่านเสียเนี่ยสาวดําไม่ทราบเลยค่ะก็เลยได้ดูจากในคลิปของของช่องอื่นๆนะคะแต่ว่าสาวดําก็จําไม่ได้ว่าชื่อช่องอะไรแต่ว่าจําจําเจ้าของช่องอได้แต่ไม่รู้ชื่อเจ้าเจ้าของช่องที่เป็นคนเป็นผู้ชายหน้าแต่หน้าตาเข้มเข้มนะคะ นั่นแหละสาวดำก็มาดูมากดดูถึงได้รู้ว่าอาจารย์ตั๊กเนี่ยเสียไปแล้วและท่านก็บอกให้ศึกแล้วอาจารย์ตั๊กก็ศึกจริงๆแล้วก็ศึกออกอ่าให้ศึกน่ยก็ค,คือคือทางทางทางสำนักสำนักพระพุทธศาสนาที่ท่านให้ศึกอันนี้สาวดำเพิ่งเห็นในคลิปนะคะสาเหตุที่ไปดูในคลิปก็เพราะว่าเจ้าปู่ยน่เจ้าปู่นี่แหละย่ยพปูนะะป่นี่แหละที่ว่าจะมาเอาพระอาจารย์ไปนี่แหละ ท่านพูดให้พระอาจารย์ฟังว่าตาเกี้ยงเนี่ยท่านก็เป็นคนมาเอาไปโดยที่ท่านหมดอายุไขแล้วก็ท่านก็ได้ขี่มา้าและวันที่พ่อปู่สามแปดแฝันนมิมิตนั้นน่ตะตาเกี้ยงก็มาเหมือนกันค่ะท่านบอกว่าตาเกี้ยงรูปร่างหน้าตาแบบไหนก็บอกท่านนั่นแหละท่านก็ขี่มา้ามาด้วยกันกับญาพ่อปู่ญาพ่อปู่ที่ถือมีดดาบมาหามาหาพระอาจารย์ของคืนวันที่16บห ที่หวยออกนั่นแหละค่ะเช้าคุณามาวันที่17บเท่านก็เล่าทุกอย่างให้สาวดําฟังวันสาวดําก็ยังไม่มั่นใจวันที่สิปดท่านก็ยืนยันนั่นแหละค่ะสาวดําถึงได้ลงคลิปให้ทุกคนได้รับทราบนะคะเพราะทุกคนรู้คุณแม่อยู่แล้วว่าคุณแม่เป็นคนพูดตรงไปตรงมานะคะแล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าพระอา,อาจารย์ตักนั่นแหละรู้จักไหม ท่านถามพ่อปู่สามแปดแแล้วพ่อปู่สามแปดมาเล่าเล่าให้สาวดําฟังทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความจริงที่ท่านนิมิตคือท่านฝันท่านนิมิตแต่เรื่องราวมันจะเกิดมาเป็นจริงตามนั้นไหมสาวดําก็ไม่ทราบแต่ถึงยังไงสาวดําก็ต้องหาวิธีแก้หาวิธีทุกทุก,ท,กทุกวิธีที่แฟนคลับจะได้แนะนำหลายสิ่งหลายอย่างคุณแม่ก็ไม่ได้ เก่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรนอกจากว่าแฟนลับแนะนําแต่คนเฒ่าคนแก่ทางบ้านคุณแม่สาวดํานี่ท่านก็ได้หาหมอลําผีฟ้าที่จะมาําขอชีวิตก็คือวันนี้แหละค่ะนะคะใครอยากมาเห็นอยากมาดูฟังคลิปนี้แล้วก็มาดูได้เลยค่ะเพราะทุกสิ่งทุก,ทกอย่างเป็นความจริงทั้งนั้นและคุณแม่สมุดปราการท่านก็แนะนํามาหลายสิ่งหลายอย่างค่ะและคุณแม่ที่อยู่นครพนมคนแก่ที่ท่านเคยช่วยเหลือชีวิตคนท่านก็แนะนําวิธีให้แต่งขันห้า แล้วก็ให้ให้แต่งกันห้าแล้วก็ให้มีหุน่นจุดทูปเก้าดอกและจุดเทียนหนึ่งเล่มและให้ไปปักไว้ที่ไม่มีคนเห็นให้ขอขอชีวิตท่านขอชีวิตท่านไว้ก่อนขอผัดขอเลื่อนขออะไรไปอย่างนี้ล่ะค่ะแล้วก็ให้พระบวชบวชให้ท่านสามองค์ห้าองค์เจ็ดองค์เก้าองค์ค่ะเนี่ยทุก่งทุกอย่างสาวนังก็จะต้องทําตามนั้นค่ะทําตามที่มีผู้รู้คนเท่าคนแก่สมัยก่อน นะคะท่านแนะนํามาสาวดำก็จะทําทุกอย่างค่ะส่วนใครที่ไม่เชื่อก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะแต่อย่าคอมเมนต์มามาว่าอนุ่นนี่นั่นกันเลยค่ะนะคะคุณแม่สาวดาขอร้องเถอะนะลูกถ้าลูกไปคอมเมนต์ว่ากันไปว่ากันมามันก็เป็นกรรมเฉยๆนะลูกนะเอาละคุณแม่ก็มาเล่าลูกแค่นี้แหละส่วนวัตถุมงคลก็แล้วแต่ใครที่ท่านมีความศรัทธาคุณแม่ ก็บอกไปตามที่พ่อปู่บอกแค่นั้นนะคะนะลูกนะคุณแม่ก็บอกว่าแต่ครีมนั่นแหละครีมนั่นแหละเป็นของคุณแม่นะคะลูกส่วนกระเป๋าท่านก็เจิมให้เพื่อเป็นอสิริมงคลให้กับลูกศิษย์ทุกท่านและท่านก็ไม่ได้ไปเอามาเจิมคุณแม่สาวดำก็ไม่ได้ไปเอาที่ไหนมาให้ท่านเจิมแล้วเจิมอีกไม่มีลูกขอยืนยันด้วยสัจจากของคุณแม่ กระเป๋าท่านเจิมให้ท่านก็บอกว่า ask, ท่านเจิมให้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายเหรียญพ่อปู่ก็มีครั้งเดียวครั้งสุดท้ายตะกุดพ่อปู่ก็ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายไม่เคยสั่งเพิ่มแม้แต่ชิ้นเดียวคุณแม่ไม่เคยไปเอามาเพิ่มแม้แต่ชิ้นเดียวของทั้งหมดเป็นของที่พ่อปู่ทําให้ท่านก็รั้นวาจามาแล้วว่าครั้งทําให้ครั้งแรกและครั้งเดียวนี่คือสัจจะของคุณแม่ลูกคนไหนที่ได้ไปแล้วก็ให้เก็บรักษาไว้ให้ดีก็ให เาลบกับไหว้บูชาตามที่เราศรัทธานั่นแหละลูกก็ยังมีนะลูกตะกุดก็ยังมีเพราะวันนี้วันนี้หมอลำเขามาลำแต่ว่าอีกอีกลูกหลานเขาก็มาทําส่งตะกุดนี่นแหละลูกส่งตะกุดส่งกระเป๋าส่งอะไรที่พวกลูกได้จองมานี่นแหละลูกขอให้ลูกทุกคนเข้าใจคุณแม่ขอให้โชคดีลูกขอให้ ทุกคนที่มีจิตใจอ,อ่อนน้อมมีจิตใจอันเมตตามีจิตใจมีคุณธรรมมีความคิดที่เป็นเลิศจเรินรุ่งเรืองทุกผู้ทุกคนทุกนามด้วยเธอ